ในวันนี้พี่หมาป่ากลายเป็นปีศาจดวงตา สุดแข็งแกร่งมาดูกันว่าจะโหดและน่ากลัวขนาดไหน กดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่หมาป่าตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย ได้เวลาที่พี่หมาป่าจะมากลายร่างเป็นปีศาจตัวใหม่แล้วเย้ เราไปตามหา monster ปีศาจตัวใหม่ๆกันดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้ map นี้ก็ได้อัปเดตใหม่แล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ฉันขายไข่จ้าฉันคือ Siren Head ขายไข่โอ้มีไข่ด้วย แต่ว่าซื้อได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ใช้ Robux ในการซื้อ พี่หมาป่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าใช้อะไรในการซื้อเอ่ยแต่ว่าพี่หมาป่าจะไปตามหาตัวใหม่ๆหน่อยละกันนี่ใช้เครื่องบินในการตามหามาแล้ว และ map นี้ก็ได้อัปเดตมาใหม่นะครับ นี่โอ้โหอยู่ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวตัวไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่านี่เลย โอ้โห เจ้าตะขาบตัวใหญ่ แล้วก็มีปีศาจลูกตาด้วยอยู่ตรงนี้เจ้าคือปีศาจลูกตานี่นะจริงๆหน่อยแน่นี่แน่ข้าเป็นบังอาจมายิงจอดโอ้ยเจ้าปีศาจลูกตาเหมือนกับแมงมุมเลยนะครับ นี่เลยนะครับที่อัปเดตมาใหม่ก็จะเป็นภูเขาลูกนี้เลย เข้ามาสำรวจข้างในหน่อยสิ ไปตรงไหนเอ่ยตรงนี้มีช่องครับฮึบฮึบขึ้นมาด้านบนเดี๋ยวทำไมมันมืดขนาดนี้เอ้ยมองไม่เห็นเฮ้ยเดี๋ยวมืดจังเลย มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้พี่หมาป่าเจอแสง เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนี้เลยนี่ไงนี่ให้อูอยู่ข้างในครับนี่เจ้าลูกตาว้าวน่าจะเป็นปีศาจลูกตาได้เลยนี่ไหนเก็บเลยละกันได้หรือยังเอ่ยฮึบอึบเก็บเก็บเรียบร้อยได้มาแล้ว ปีศาจลูกตาตัวแรกของพี่หมาป่า อยู่ไหนนะเจ้าลูกตาพี่หมาป่านี่ไงใช่ไหมเอ่ยอึบเหยียบหน่อยละกันเย้มาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือปีศาจลูกตาโอ้โห มีขาเหมือนกับแมงมุมเลยนะครับ ฉันต้องการที่จะกินตอนนี้ฉันหิวเดี๋ยวขอดูหน่อยละกันมี skill อะไรบ้างเอ่ยอันดับแรก skill แรกก็คือเฮ้ยฉันง่วงฉันขอนั่งก่อนละกันเอ้ยเดี๋ยวลุกขึ้นซะก่อนถัดมาข้างล่างก็จะเป็นลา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 ฉันชอบเต้นรำที่สุดไปเลย โอ้เป็นการเต้นรำนะครับมา skill แรกก็คือนี่แน่เป็นการต่อยอู้ใช้ขาในการต่อยนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งนี่แน่ cooldown อยู่ที่4วิและถัดมา ulti นั่นก็คือ นี่แน่ไปการสกิด <laughs> ฮ่าฮ่าฉันสกิดได้แรงมากมาลองต่อสู้กับเพื่อนๆหน่อยละกันนี่แน่ฉันพร้อมที่จะต่อสู้มานี่พี่ป่าสู้หน่อยมาดิมาดิเตะไปหนึ่งทีนี่ช่วยด้วยเฮ้ยไอ้เจ้าลูกกระตาแกมาเตะฉันเจ้า Siren Head จะเตะพี่ป่าเจอ ulti หน่อยละกันนี่นะบายโอ้โห หายไปเลยโคตรแรงเลยนะครับ ulti โอ้โห ใครอีกวะเนี่ยช่วยฉันด้วยฉันนอนอยู่ตรงนี้นี่แน่เตะไปหนึ่งทีจากนั้นเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อยู่พี่หมาป่าก็โดนครับทำอะไรกันเลย นี่แน่เตะแล้วก็เปิด
ulti นี่แน่
ไม่โดนโดนไหมเอ่ยโอ้ไปแล้วนู่นเลยใช่ไหมเอ่ย แล้วก็เตะไปหนึ่งที
นี่แน่ฉันจะเตะแกไอ้เจ้าลูกตา
หมานี่โอ้ไอ้เจ้าตัวสีดำมันจะสู้กับพี่หมาป่าอะได้เลยได้เลยเตะไปหนึ่งที
ฮ่าไม่โดน
เฮ้ยจะต้อง
เจอ ulti ฉันหน่อยละกันโอ้ไม่โดน
เอ้ยนี่ไงเจ้า Siren Head ร่างใหม่ครับอู นี่แหละเตะไปหนึ่งที
ไม่ช่วยด้วยเฮ้ยบังอาจมาเตะฉัน
แล้วก็มาดิมาดินี่แน่เตะไปอีกหนึ่งที ไปไหนเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ยแกบังอาจมาทำฉันไอ้เจ้าลูกตา
ขอเปิด ulti หน่อย
เปิด ulti นี่แน่
เอ้ยพี่หมาป่าโดนเตะเหมือนกันนี่แน่เตะคืนเตะมาเตะคืนไม่โกงอะอยู่ข้างล่างก่อน
หวัดดีเพื่อนขอเตะไปหนึ่งทีนี่แน่ไม่โดน
โอ้โห ulti โคตรแรงเมื่อกี้แต่ว่าไม่โดนพี่หมาป่า ลองหน่อยแล้วกัน ไปไหนเพื่อนไปไหน
จะไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันจะโดน ulti ของนาย
โอ้ไปแล้วครับอ่ะพี่หมาป่า
เปิด ulti นี่แน่โอ้ยไม่
โอ้ยหายไปเลยเอ๊ะตรงนี้มีการต่อสู้กัน
ฉันมาแล้วฉันขอต่อสู้ด้วยขอเตะเจ้าพระอาทิตย์ไปหนึ่งทีนี่แน่
อู้เตะโดนทุกดอกแต่ว่าไม่ค่อยแรงนะครับมาพี่หมาป่าเปิด ulti ใกล้ๆหน่อยแล้วกัน
หวัดดีเจ้าดวงอาทิตย์ตัวน้อยขอเปิด ulti อ้ามา
โอ้ยกระเด็นไปโน่นเลยโอ้โห ulti แรงเหมือนกันนี่นา
น้อยแน่แค่บังอาจมาตอบเพื่อนของฉัน
หวัดดีไอ้เจ้าตะขาบเตะไปหนึ่งทีนี่แน่เอา ulti ไปกินหน่อยสิ
ก็มาสิฉันไม่กลัว
ulti ulti
นี่แน่ไปเลย
โอ้ยกระเด็นไปโน่นเลยโอ้ถือว่าโหดอยู่นะครับเจ้าปีศาจตานะครับที่มีขาเหมือนกับแมงมุม ulti แรงมากเลย ลองเตะอีกหนึ่งทีหวัดดีนี่แน่เตะเจ้า Siren Head
เฮ้ยเฮ้ยแกบังอาจมาสู้โจมตีฉัน
มาดิก็
มาดิกระเด็นไปเลย
ไปโน่นเลยโอ้โหกระเด็นไปสักไกลเลยนะครับเฮ้ยใครวะเนี่ยใจเย็น เอ๊ะตรงนี้มี skin ด้วยนะครับทุกคนเป็น skin ของเจ้าดวงตาว้าวมี2แบบเลยเอาแบบไหนดีนะแต่ว่าจะต้องใช้ Robux ในการซื้อนะครับเท่าไหร่เอ่ย50 Robux อ่ะพี่หมาป่าขอเลือกเป็น skin ตาสีแดงหน่อยละกัน มาเลยเจ้าตาสีแดงนี่ซื้อเลยเรียบร้อยมาแล้วอยู่ไหนเอ่ย skin ตาสีแดง มาแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อเดี๋ยวลงมาข้างล่างตกไฟเลย
ฉันคือปีศาจดวงตา นี่เลยนี่คือร่างอัปเกรดฉันดวงตาของฉันมองเห็นทุกอย่าง
โอ้โห มีตาเป็นสีแดงด้วยอ๋ออย่างโหดเลยนะครับแต่ว่าพี่หมาป่ากระโดดขึ้นไปไม่ได้โอ้ยขึ้นไปไงวะเนี่ย มาดูหน่อยซิว่า ulti ต่างๆจะเหมือนเดิมไหมเอ่ยอ่ะก็จะเป็น skill นั่ง skill เต้นโอ้ยใจเย็นเพื่อน
นี่แน่โดนฉันก็ไป
อะไรเพื่อนเอาสกิดไปหนึ่งทีนี่นะ ไม่นี่แน่เตะไปหนึ่งทีเอ้ยไม่โดน
นี่แน่ฉันเตะคืน
โอ้ยเหมือนเดิมครับทุกคน skill ต่าง
ๆนี่แน่ฉันขอวิ่งไปก่อนละกัน
ๆเอ้ยวิ่งไปไหนวะเนี่ยเอาวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับเตรียมพร้อมมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนนะ ฉันเตรียม ulti โหลด
มาแล้วนี่แน่เอ้ยแยกร่างไปเลยโอ้ยกระเด็นไปสองตัวเลยว้าว skill นี้ก็เท่เหมือนกันนี่นะแล้วก็เตะเจ้าตัวเล็กไปหนึ่งทีอ้าวไม่โดนหวัดดีเพื่อน
หวัดดีพี่หมาป่า
เอ้ยพี่หมาป่าต้องการต่อสู้ ผู้คนไม่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวละครที่พี่หมาป่าซื้อไว้อยู่ตรงนี้เลยโอ้มาแล้วครับทุกคนไอตัวนี้แหละโหดมากๆเลยนะครับต่อยทีก็เด็นเลย
หวัดดีเพื่อนๆอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันนะ
แต่ว่ามันจะเดินช้ามากๆเลยนะครับดูเหมือนว่ามีคนจะมาต่อสู้พี่หมาป่าแล้ว
หาฉันพร้อมต่อสู้
นี่แน่ต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็เปิด ulti นี้
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่โดนก็มาสิ
เอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวนี้มันเป็นแผ่นๆครับทุกคนร่างกายของมันเอ้ยมาแล้วมาแล้วไอตัวสีดำ
มาเน่เจอพลังทุบของฉันหน่อยมานี่แน่ไปเลย
ไม่โอ้โหกระเด็นไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ cooldown ulti แป๊บเดียวนะครับนี่สามารถใช้ได้ต่อละเอ้ยเดี๋ยวใครเอ่ยใครต่อสู้กันอยู่เมื่อกี้
หวัดดีเจ้าลูกกระตา ฉันขอสู้กับแกหน่อยละกันเปิด ulti นี่แน่เฮ้ยไม่โดนแล้วก็เตะไปหนึ่งที
เอ้ยเดี๋ยวหายไปเรียบร้อยครับอะไรวะเนี่ยอู้ตรงนี้ปีศาจเยอะเลย
ฮ่าฮ่ามานี่ไอตัวหุ่นยนต์นี่แน่จะทุบแกเอ้ยไม่โดนเฮ้ยมาสินี่แน่เอาตีไปกินเตะไปหนึ่งทีขอสู้แล้วก็เปิด ulti เอ้ยไม่โดน
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว Siren Head อะไรเล่านี่แน่เจ้า Siren Head อะไรเพื่อนอะไรนี่แน่เจอ ulti หน่อยละกันโอ้หลบได้กันทุกคนเลยนะครับ
ฉันหลบได้
อะไรเพื่อนอะ
นี่แน่ ทุบไปหนึ่งทีแล้วก็เตะไปหนึ่งที
เอ้ยไม่โดนอีกแล้วทำไมไม่โดนเลยอะไรเพื่อนอะ
นี่แน่ไปเลยช่วยด้วย
โอ้โหเรียบร้อยโดนไปนู่นเลยนะครับถ้าโดน โอ้แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างในครับ
ออกมาสิออกมาสู้กับฉันฉันต้องการที่จะสู้อย่าเข้ามานี่แน่เตะไปหนึ่งทีไม่โดนจากไหนก็อึ๊บ นี่แน่
เอ้ยเดี๋ยวหายไปไหนเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
แล้วก็เตะไปหนึ่งทีไม่โดนไอ้ตัวนี้นี่แน่
โอ้ยไม่โดนอีกแล้วครับเอ้ยเจออีกแล้วครับทุกคนจะเหมือนกับแมลงป่องนะครับแต่ว่าร่างนี้เป็นร่างเบเกอรี่นะครับหวัดดีโอ้เปิด ulti เสร็จเพื่อนงั้นเหรอฉันขอสู้ด้วยนี่แน่ไปเลยโอ้กระเด็นไปนู่นเลยนะครับนี่แน่เตะไปหนึ่งที โอ้ยไม่โดนโอ้ยเพียวปาดวตีโอ้ยกระเด็นมาตกนี่เลย พวกแกต้องเจอกับนี่เลยเป็นปีศาจลูกตาหน่อยละกันแล้วก็เปิด ulti เอ้ยไม่โดนไม่โดนแล้วก็นี่แน่เตะไปหนึ่งทีเอ้ยไม่โดนหวัดดีอินเฟเตสกายฉันจะงอบแกก็นี่แน่โดนโอ้ยกระเด็นขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ว่าไม่ค่อยไปไกลเท่าไหร่เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนพี่หมาป่าเอ้ยใครทำพี่หมาป่าเมื่อกี้ อู้ด้านบนด้านบนทำอะไรกันเอ่ย ด้านบนเหมือนว่ายืนอยู่ตรงนี้เพียบเลยนี่แน่ไปเลยโอ้ยพี่หมาป่าก็โดนเหมือนกันโอ้ยกระเด็นมาตรงไหนเอ่ยเอ้ยอ้าวไม่ค่อยมาไกลเท่าไหร่นี่นา เจ้าเบเกอรี่อยู่ตรงนี้งั้นเหรอแล้วก็นี่แน่กระเด็นไหมไม่กระเด็นนี่แน่ ตัวของมันอยู่ไหนไว้ตัวนี้ตัวมันแบนมากเลยครับนี่แน่เอ้ยมันเข้าไปข้างล่างเข้าไปทำอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับเฮ้ยใครมันทำฉันวะเมื่อกี้ฉันกลับมาเอาคืนแล้วหายไปไหนอยู่ไหนอ้าวเจ้าเซเลเฮียใช่ไหมที่ทำฉันมานี่นี่แน่เตะไม่ถึงไม่ถึงมาแล้วมาแล้วเตรียมพร้อมนี่แน่ไปเลยฮ่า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 โอ้โหกระเด็นไปเรียบร้อยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหนเอ่ย หายไปแล้วนะครับมองไม่เห็นเลย โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กับพี่หมาป่าด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้กับพี่หมาป่าด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย